ค่ะก็จะบอกว่าใหญ่โตมากแล้วก็ด้วยตอนนี้คือสวยสุดๆอยู่ในโดมแบบยิ่งใหญ่มากใจกรุงเทพค่ะส่วนตนะัวพวกเองคือวิธีในการรักษาสิวของวเองยังไงบ้างคะจริงๆจะบอกว่าหนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้เป็นสิวแต่เวลาเป็นเนี่ยก็คือเครียดเหมือนทุกคนเลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอมาเจอแบรนด์ลานนอนะคะคือมันใช้ง่ายแล้วอย่างหนึ่งหนูเป็นคนที่แบบว่าผิวผสมกึ่งมาทางแห้งอยู่แล้วก็จะบอกว่าเวลาใช้ตัวลานนอเนี่ยมันจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวแล้วสิวเนี่ยก็จะเกิดขึ้นน้อยลงค่ะ ก็ใจหายครับเพราะว่าจริงๆอะบ้านหนูจะสอนกันอยู่แล้วในเรื่องของแบบว่าเกิดแก่เจ็บตายอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ได้แบบว่าแล้วยางแม่เขาพูดทุกวันอยู่แล้วคือบ้านหนูจะพูดเรื่องความตายทุกวันกันอยู่แล้วแต่แค่มันไวมันวัยจนที่แบบว่ายังคุยกันอยู่เลยวันที่หนึ่งอะที่ผ่านมาคุยกันอยู่เลยแล้วก็แม่ก็เหมือนแบบกินข้าวแล้วจุกๆหน้าอกแล้วก็เซไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแม่หายใจแปลกๆก็เลยเรียกอ a m b u l a n มารับแม่ไปเรียกรถโรงพยาบาลมารับ ก็ยังแบบยังตอบโต้คุยกันปกติตอนอยู่บนรถแอรบูเล่ก็ยังคุยกันปกติทุกอย่างยังดือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจจะแค่รู้สึกว่าแม่หายใจแปลกแปกแล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลนะคะแค่นอนไอซียูแลวันคืนเดียวค่ะเสียเลยแราไม่ได้คุยกันไม่ได้ลาไม่มีโอกาสได้แบบโอกาสได้คุยกันเลยค่ะแบบทุกอย่างมันไวมากจนเราแบบตั้งตัวไม่ทันแล้วพอรู้ว่าแม่เสียปุ๊บก็มีเวลาได้เสียใจต้องทําเรื่องคนเดียวเพราะว่าเราเป็นลูกคนเดียวไม่มีพ,พ่อเราเสียไปเจ็ดปีแล้วเราก็อยู่กับแม่สองแบบว่าดูแลแม่คนเดียวไม่มีญาติด้วยมีม ต้องไม่มีอากาศได้ร้องไห้เลยต้องแบบไปเขตบไปโรงพยาบาลแจ้งตายใบมรณะบัตรติดต่อวัดทุกอย่างเลยค่ะแบบคนเดียวมันแบบไวัยไปหมดเลยใช่ค,คือตอนแรกครับหนูอะคิดว่าแม่ล้มแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่แบบเกิดเหตุทำให้แม่เสียชีวิตแต่จริงๆแล้วหมอบอกว่าไม่ใช่ครับคือที่ล้มเนี่ยเหมือนเกิดจากเส้นเลือดสองตีบเหมือนคือหมอไม่ได้บอกว่าการะดนหันแต่ก็ไม่ได้บอกว่าโรคเนี้ยมันเป็นมาก่อนเพราะแม่ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล ยังเต้นยังแบบเมาทุกวันอยู่เลย,เลยอะไรเงี้ยหมอก,ก็บอกแค่ว่าเป็นเส้นเลือดของตีบค่ะแล้วก็มันแบบกระทันกระทันหันที่ว่าตัวนี้ว่าหลังจากนอนไปคืนนึงอะเลือดออกแล้วก็สมองบวมใช่ค่ะแล้วมีช่วงที่หัวใจหยุดเต้นไปแป๊บหนึง่งแต่ว่าปั๊มกลับมาได้แต่แม่ไม่กลับมาด้วยหัวใจกลับมาอย่างเดียวแต่ตัวไม่กลับมาเพราะหน้าช่วงที่หัวใจหยุดเต้นไปอะค่ะเลือดมันไม่ไปเลี้ยงส่วนอื่น ก็ทาให้ช่วงนั้นน่ะหาสมองบวมแล้วก็เลือดไหลในสมองไม่ใช่เาติดคอาติดคอใช่ไม่เกี่ยวเลยคือตอนที่แม่ล้มไปอะเราก็อุ้มแม่ขึ้นมาบนเตียงแล้วคุยกันว่าแม่เป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยเขาบอกว่ากินข้าวกินก๋วยจับ๊บแล้วมันติดคอก็เลยแบบหมดแรงรู้สึกหมดแรงลงไปแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ยังคุยกันปกติตอบโต้แต่เพิ่งร้องบาลปุ๊บไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่มีนะหนูอยู่กับแม่มาจนนั้นยี่สิบห้าปีแม่เข้าโรงพยาบาลครั้งเดียวแค่นั้นเองเราก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรด้วยใช่ค่ะไม่เคยเจ็บป่วยแม้แต่ปวดหัวก็ไม่เคยเห็นแม่บน่นสักครั้งเดียวที่ี้พ่อหมอแจ้งบอกว่ามันเป็นภัยเงียบอย่างแบบว่าห่างทินเราตกใจไมว่าอาการมันไม่เคยแสดงออกหนูตกใจมากจนถามคุณหมอว,ว่ามันเกิดจากการที่เขาใช้ชีวิตอย่างนี้ปล่วก็เล่าหมดเลยว่าแม่ใช้ชีวิตยังไงตั้งแต่เราเราโตมากับแม่ใช่กินยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเล่าให้คุณหมอฟังหมดเลยว่าเกี่ยวไหมคุณหมอว่าที่เล่ามามัันนก็มถึงว่า แม่เขาเป็นคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ตลอดแล้วก็สูบบุหรี่ด้วยแต่คุณบอกว่าที่พูดมาหมดอ่ะไม่มีผลเลยไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าตับแข็งแรงมากแม่ดื่มดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแตหนูเกิดนะคะตั้งแต่ก่อนอีกสามส่ปีแต่คุณบอกว่าตับแข็งแรงแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดเออ้วเออเรื่อเรือดของตีบได้ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันครับใช่ คือพอเราเราเห็นแ้วก็แบบว่าก็เลยว่าเราไม่ได้มียกัสได้ไม่มีอกาสได้คุยเลยตอนที่หัวใจหยุดเต้นนะคะหมอโทรมาหนูก็รีบไปโรงพยาบาลเลยเพราะจะแบบว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปถึงปุ๊บปั๊มเสร็จแล้วแต่ว่าหมอบอกว่าแม่ไม่ตื่นแต่ว่าปั๊มแล้วหัวใจเต้นแล้วแต่ว่าแม่ไม่ตอบสนองอะไรเลยแต่ว่าหัวใจเต้นแล้วหนูก็แบบต้องรอต้องทําอะไรเขาก็บอกว่าอาจจะต้องรอแป๊บนึงหลังจากปั๊มหัวใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็รอมาคืนหนึ่งคืนนั้น,นะคะก็คือหมอบอกว่าตอนนี้เลือดออกในสมองแล้วสมองบวมแล้วทับก้านสมองแล้วหายใจเองไม่ได้แล้วตอนนี้ก็คือ ทําอะไรไม่ได้คืออย่างโชคดีเลยคือเป็นเจ้าหญิงนิทาอะไรเงี้ยแล้วแม่เคยบอกเราไว้เสมอว่าไม่อยากให้เป็นภาระแม่อะไรเงี้ยก็คือเราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันว่าไม่อยากให้แม่เจ็บแล้วอะก็อยากให้แม่ไปแบบสบายที่สุดก็คือไม่ได้ให้คุณหมอดึงเออครื่องช่วยหายใจแต่ว่าให้แม่ค่อยๆไปของแม่เองแบบก็คือไม่กี่ชั่วโมงค่ะใช่ค่ะไม่อยากให้หมอเจาะเลือดแล้วไม่ต้องทําอะไรแล้วเพราะว่าทํามาก็แม่ก็ทรมานอีกในในอน,นาคตถ้ามันดีใช,ใช่ค่ะก็ให้ท่านไปเองโดยที่แบบ ไปกับเพรื่องช่วยหายใจเลยอะไรเงี้ยจริงๆ<ล>พอมาเป็นเรื่องเสื่อมคือตับคือว่าจริงๆมันเกิดสาเหตุอะไรถ้าไม่ได้เกี่ยวกับสุราหรือว่าตับแข็งหรือว่าคือตอนแรกหนูคิดว่ามันเฉียบพันธุ์หรือเปล่าหรือว่าแต่คุณหมอก,ก็ไม่ได้บ่งบอกเพราะเหมือนแบบพอมาตรวจหัวใจก็เจอว่าตอนที่ไปตรวจแล้วอ่ามีกล้ามเนื้อหัวใจบางส่วนตายด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ทมามราบคือหมอไม่ได้ระบุเลยว่ามันเกิดได้จากอะไรอะไรอยู่ก็เป็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลงในใบใบมรณะว่าเส้นเลือดได้สองตีคุณแม่อายุเท่าไหร่หกสิบค่ะหกสิบปี ่ที่เราได้รู้ตอนนั้นเราวมนเกิดทุกอย่างประเดธมาเราตั้งสติอยู่นคือหนูก็อยู่กับแฟนค่ะแล้วก็แบบสิ่งที่รู้เลยก็คือแม่อย่างที่บอกว่าบ้านหนูจะคุยกันเรื่องความตายทุกวันเช้าก็วันยิ้แม่จะพูดตลอดว่าถ้าแม่เป็นอะไรนะหนูเดินเข้ามาในห้องนะเปิดเกะนี้นะทุกอย่างเอกสารแม่จะเขียนไปหมดว่าต้องทําอะไรบ้าง เราก็รู้แค่ว่าเออพอแม่เสียเรากลับบ้านไปทำตามสิ่งที่แม่บอกไว้ทั้งหมดเพราะนั้นแม่ก็จะคือเขียนรายละเอียดไว้หมดเลยว่าต้องติดต่อใครบ้างไปที่วัดไหนไปที่อะไรจะบ่อยหมดเลยทุกอย่างก็คือพร้อมหมดอยู่แล้วใช่แม่มาคือแม่เตีมใช่เพราะตอนพ่อเสียค่ะเขาก็จะเก็บของเก็บพ่อเก็บแม่ไว้เรียบร้อยตอนพ่อเสียแม่ก็ไปที่เกยพ่อแล้วก็ไปทำเรื่องตามเลยเหมือนตอนแม่หนูก็ทำตามแบบนั้นก็คือจบทุกอย่าง หรือว่าใส่ใจในแบบแม้แต่เรื่องในเรื่องของตัวเราเองไหมมากมากเลยค่ะตอนหนูคุยกับคุณหมอเลยว่าแบบคือคือหนูเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่เที่ยวอยู่แล้วไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่อะไรเยวก็ถามว่าแบบว่ามันมีสิทธิ์เป็นได้ไหมอะไรเงี้ยคือคุณหมอก็เหมือนแบบบอกว่าไอ้อันเนี้ยมันไม่ใช่โรคที่แบบค่อยๆเป็นมามาสาามรถเป็นได้เลยหรือเป็นเองอาจจะเกิดใช่อะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบอุ้ยน่ากลัวจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าดีว่าหนูเป็นคนที่ไม่เที่ยวแล้วก็ช่วงนี้หันมาออกกำลังกายด้วยก็เลยบอกว่าแค่ว่ามันเกิดจากเหตุการณ์ไม่เป็ลื่ใ่คะอนไม แล้ลใช่ค่ะใช่เหมือนเลือดบางเส้นอ่ะไม่ไปเลี้ยงสมองบางส่วนอะไรเงี้ยคือหนูก็งงว่าทอนงในตอนที่แม่ล้มอยู่แล้วอุ้มขึ้นมายังคุยกันอยู่เลยตอนอยู่บนใช่ตอนอยู่แอมบูเลนอ่ะแม่บอกเลยว่าขอน้าหน่อยอยแม่เขาจะเป็นคนแบบไม่ชอบแบบกลัวหมอจะแบบยังจะดึงสายน้าเกลือยังแบบยังคุยกันอยู่เลยยังมีแบบแรงคุยทุกอย่างปกติดูมันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรแค่หายใจแปลกๆอย่างเงี้ยแค่นั้นเองค่ะตอนไหนที่ต้องทำหัวใจ ตอนที่ไปส่งถึงถึงโรงพยาบาลแล้วแล้วหมอบอกว่าต้องเข้า ICU อซไรออ่างเงี้ยหนูบอกเข้าเลยค่ะ mm hmm. ก็เข้าเ mm hmm. ขาก็เข้าเอกซเรย์ ray, สแกนสมองเลยแล้วเข,เขาบอกว่ามีอะไรละกลับได้เพราะว่าแม่ยังตอบโต้ได้อยู่ยังแบบยกมือคุยได้อะไรเงี้ยพอออกจากที่โรงพยาบาลมาได้ไม่กี่ชั่วโมงค่ะสักสามสี่ชั่วโมงหมอโทรมาบอกว่าตอนนี้แม่หัวจะหยุดเต้นกระทันหันจะขอปัม๊มอะไรเงี้ยหนูบอกปั๊มเลยค่ะ mm hmm. หนูก็รีบไปโรงพยาบาลเลย ไปถึงปุ๊บคือปั๊มเสร็จแล้วเราก็หัวใจกลับมาแล้วแต่ตัวแม่ไม่กลับมาด้วยคือแม่ไม่ได้กลับใช่คือเหมือนคนหลับปกติค่ะแต่ว่าหัวใจเต้นแล้วเต้นด้วยด้วยตัวเองแล้วอะไรเงี้ยใช่อะประมาณนะั้นแล้วก็เหมือนช่วงนี้หัวใจหยุดเต้นไปนั่นแหละเลือดไไม,มันไม่ไปเลี้ยงตับไม่ไปเลี้ยงตไยงตไตก็วายตับก็พังอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็เสียหมดเพราะเลือดไม่ไปเลี้ยงก็เลยแบบทําให้เกิดสมองที่มันติบอยู่แล้วมันก็บวมขึ้นแล้วก็เลือดออกแล้วก็ทับก้านสมองทําให้หายใจเองไม่ได้ถึงไ้ คุณหมอบอกว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะทุกอย่างไม่มีอะไรสเตเบิลเลยแล้วก็ทุกอย่างมันมีข้อจํากัดหมดคือผ่าตัดเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ตายระหว่างทางแล้วคุณแม่ก็เจ็บตัวด้วยจะไปฉีดสีเพื่อเข้าเส้นเลือดวัดว่าเส้นไหนที่ท,ที่แบบว่าอุดตันก็คือระหว่างทางอ่ะอาจจะเสียชีวิตได้ทุกอย่างแบบมีข้อจํากัดหมดเลยอะไรเงี้ยเขาใช่แล้วเขาให้ช่างน้ําหนักว่าจะยังไงหนูก็ถามคุณหมอว่ามันกี่เปอร์เซ็นที่แบบจะ รักษาตามประการไปดีกว่าหรือว่าจะไปทาคุณหมอบอกว่าแบบ70 80ิเลยที่แบบไม่ควรทําอะไรเลยควรแบบประคองแม่ไปแล้วให้แบบเขาแบบสบายที่สุดอะไรเงี้ยก็แบบเห็นตรงกับคุณหมอแล้วก็ยังไงบ้างกับการทีคนถ้าถ้าจะแม่พูดเรื่องของการที่วยอะไรคนณหว่าเป็นลาแต่คุณหมอว่ามันเป็นการเต็มตัวในเรื่องธรรมะตรงนี้เราหมอะยังไงคะคุณหบอว่ามันเป็นการเต็มตัวคับเพราะว่าคือแม่หนูบอกตลอดว่าเราไม่รู้เราจะไปตอนไหนช้าเร็วไม่มีโอกาสรู้เลยจะเด็กจะหนุ่มจะแก่อะไรเงี้ยแล้วแม่หนูไม่เคย เออไม่เคยแบบว่าปเจ็บป่วยไม่เคยไข้เราเลยแบบไม่สู้ว่ามันเป็นรางแต่รู้สึกเป็นสิ่งที่แม่เตรียมไว้ให้เราแล้วว่าควรจะต้องทําไงเพื่อไม่ให้แบบลําบากเราหรือเป็นภาระเราเพราะหนูเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งหนูไม่รู้เลยว่าแบบแม่เตรียมอะไรไว้วันหนึ่งแม่เสียหนูจะแบบแบงแล้วหนูจะงงหนูจะแบบงงไปหมดว่าหนูต้องทาอะไรฉันต้องไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้คือแม่ทําไว้ให้หมดเลยการที่เป็นลูกคนเดียว มันมันมันตอนแรกมันแบบว่ามันตอนแรกพ่อเสียก็รู้สึกว่าตอนที่พ่อเสียเรายังไม่ได้ทงานเลยจนตอนนี้รู้สึกว่าทำไมพ่อรีบไปจังเลยแบบยังไม่ยังไม่ได้ใช้เงินหนูเลยอะ่ะจนมาแม่เนี่ยเราคุยกันว่าเราจะซื้อบ้านเดือนนี้บ้านที่เราจะซื้อจริงๆจะซื้อเดือนนี้หรือสิ้นปีเนี้คุยกันทุกวันว่าจะแบบไหนอะไรไงี้ยทำไมถึงรีบไปจังเลยพอแม่ไปเสร็จปุ๊บหนูก็คือเป็นตัวคนเดียวของแบบนามสกุลหนูคือไม่มีญาติเพราะว่าบ้านหนูไม่มีญาติอะไรเงี้ยก็เลยแบบ คือเหมือนเราเหมือนตัวคนเดียวดีว่าหนูมีแฟนแล้วก็มีน้องที่อยู่ด้วยกันสาคนทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เยียวยาเราได้ตรงนั้นแล้วก็หลังจากวันที่เผาเสร็จนะคะไปลอยอังคารเสร็จปุ๊บมาถึงบ้านปุ๊บทุกคนในบ้านนั่งนิ่งกันหมดเลยค่ะแบบว่าจะทําอะไรดีแบบว่าทุกอย่างมันเงียเพราะปกติแม่ก็จะเดินออกมาแล้วหยิบของกินทำนู่นทำนี่ชวนคุยแล้วเราก็งงแล้วว่าแบบ อฮยอะไรเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้เสียใจเลยระหว่างทางที่เพราะหนูต้องจัดงาน7วันยาวๆคนเดียวต้องดูแขกทั้งหมดคนเดียวพอวันที่เราแบบถึงบ้านปุ๊บนั่งเฉยๆปุ๊บมันไวัยไปหมดเลยแบบถึงรู้อยู่แล้วว่าแบบคนเราต้องตายแต่ว่ามันวัยจังเลยแบบไม่มีโอกาสได้ลากันเลยหรือแบบแม่ยังไม่ได้เห็นบ้านที่เราลังจะซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ จริงๆแม่ไม่เป็นห่วงอะไรหนูเลยเพราะว่าหนูดูแลตัวเองได้ตั้งแต่แบบ17บเจ็ะค่ะแล้วก็แบบดูแลแม่มาตลอดอยู่ด้วยกันมาตลอดคิดว่าแม่ไม่ห่วงอะไรเลยนี้ไปเราจะวางแผนไงบ้างเพราะว่าเมื่อกี้เราก็บอกยากก็ไม่มีใช่ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราก็มีแผนที่เราจะซื้อบ้านเดนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะไปดูบ้านแต่ว่าก็แบบยังไม่ค่อยมีแบบกําลังใจที่จะสึกว่าอยากจะไปดูบ้านเพราะว่าตอนที่เราซื้อปุ๊บมันไม่มีแม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็คงต้องเดินต่อเพราะว่าแม่พูดตลอดว่า ถ้าแม่ตายเนี่ยแม่ก็สบายแล้วหนูอยู่อ่ะคือหนูว่าลำบากหนูต้องดิ้นรนต่อไปอะไรเงี้ยเราก็แบบนั้นนะครับแม,แม่จะกินเล้าแต่แม่ก็จะเป็นธรรมะมากเลยเนอะคือเขาเขาจะคิดอย่างเงี้ยตลอดเพราะพ่อหนูก็แบบเหมือนที่บ้านจะเป็นอย่างตลอดว่าแบบเนี่ยคนตายอ่ะสบายนะไม่ต้องมาร้องไห้นะอยู่อ่ะลำบากอยู่อ่ะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดอ,อย่างเงี้ยตลอดใช่ใช่ครับ ถ้าได้ทำงานนะคะทุกอย่างปกติหนูทำงานหนูไลฟ์สดอย่างเงี้ยเนเที่ยงคืนตีหนึ่งปุ๊บพอเสร็จปุ๊บอะเอาละคิดแล้วเอ,อ้ย จะไปมองๆแล้วแม่จะเดินมาไหมอะไรเงี้ยแบบพอาบอกวเวลาเราไลฟ์สดงานเนี้ยเขาจะห้ามแอบดูตรงกระจกโต๊ะแต่งหน้าแบบว่าภูมิใจเขาจะหนูลูกชายปุยลูกชายไลฟ์สดอี่างลูกชายไข่ของอะไรเงี้ยไม่มีแล้วแบบมันก็แบบเคว้งๆเงาๆภาษาอังกฤษว่าการที่เราต้องเสียใจด้วยแต่เราอยู่มือมีสุขก็มาทำงานก็หลังจากเผาเสร็จลอยอาคารเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งหนูไลฟ์สดลูกค้าเลยไลฟ์ไปลองให้ไปลูกค้าก็ เออไม่เป็นไรนะแบบหยุดก็ได้นะหนูไม่เป็นไรค่ะเราให้มันจบงานแต่ก็เหมือนเล่าเรื่องแม่ไปด้วยขายของไปด้วยร้องไห้ไปด้วยแบบมันแบบปรัแบบแบบตัวไ่ทันแบบเฮ้ยเพิ่งจะได้พักแบบก็ต้องขายของทํางานเลยอะไรเงี้ยล้วก็แบบน้าตามันก็มาเพราะว่าเล่าว่าแบบปกติถ้าฟุกนั่งไล์เงี้ยแม่จะมายืนตรงนี้นะอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยไล์ปุ๊บแล้วเอา้า ไม่มีแม่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบน้ำตาไหลออกมาเองตอนที่ลฟ์สดไปด้วยคนดูไลฟ์ก็เข้าใจเนอะเพราะบางคนพัฒนาว่าว่าเอ้าไมมีแม่ผู้เสียทำไมใช่เพราะว่าหนูว่าตั้งใจเลยว่างานแม่หนูเจ็ดวันหนูจะไม่เอางานหนูจะเคลียร์งานออกจากงานแม่ทั้งหมดเพราะว่าหนูจะอยู่กับหนูไปอยู่ที่วัดเลยแล้วก็แบบเจ็ดวันนั้นหนูให้แม่เต็มที่เลยงานศพแม่หนูทำทุกอย่างให้เต็มที่สิ่งที่แม่ชอบทุกอย่างะไรอย่างนั้นหนูต้องทำงานต่อไม่มีทางเลยโอกาสได้มานั่งแบบนี่ละค่อยไปคุยกันตอนนอนตอนแบบว่าอยู่คนเดียวแม่มาหาไหม ไม่มีเลยค่ะตอนพ่อก็ไม่มาอยากให้มามากแบบไม่มาเลยใช่ไม่มีใครมาสักคน